The seventy-first hour.
การไม่เห็นด้วย Disagreement
สวัสดีค่ะพีชแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กิ
วันนี้กี่มีเรื่องจะปรึกษาพีชนิดนึงค่ะ พีชคิดว่างานแต่งของกิเนี่ยเราไปจัดในเรือกันดีไหมคะ
อืม อย่าดีกว่าค่ะ พีชว่ามันสิ้นเปลืองนะคะ เรายังมีที่อื่นอีก กิเช็คแล้วหรือยังคะ
ที่หมายถึงบนเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ให้เรือมันข้ามไปข้ามมาอย่างนั้นจนตลอดงานเลิกเลยดีไหมคะ มันก็ล่องเรือเหมือนกันนี่นา
กิคะ งานแต่งนะคะ เราไม่ได้แต่งกันบ่อยๆนะคะ ไม่ใช่งานเลี้ยงสังสรรค์สักหน่อย
ยุ่งยากจังงั้นไม่แต่งแล้วดีกว่า
อ้าว ไงกลายเป็นอย่างนั้นไปได้ แล้วถามความคิดเห็นพีชทำไมเนี่ย
เพราะกี่ทราบไหมคะว่าถ้าเกิดถามพีชไปแบบนี้แล้ว พีชจะไม่เห็นด้วยกับกิแน่นอน ซึ่งจะเข้าเรื่องที่กินำมาฝากเพื่อนๆวันนี้พอดีเป๊ะเลยค่ะ
หืม กิใจร้ายที่สุด เอาพีชเป็นเครื่องมือในการนำเพื่อนๆเข้าเรื่อง
เอานะค่ะพีชอย่าคิดมากไปเลยนะคะ งั้นเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าค่ะ
เชอะ แล้ววันนี้เราจะพูดถึงเรื่องความคิดเห็นเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะ แต่จะชี้เฉพาะเจาะจงไปถึงเรื่องของการไม่เห็นด้วยค่ะ หรือ disagreement ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ งั้นเราสองคนพาเพื่อนๆไปฟังบทสนทนาตัวอย่าง ระหว่างแพทริกกับเอมม่าดีกว่าค่ะ
Conversation. Do you have any ideas for Vanessa's birthday party?
Yes, I think we should decorate the room with various flowers. Do you agree with me?
No, I disagree with you because Vanessa is allergic to pollen grain.
Really? Um, what about your idea?
I think we can use many color ribbons instead.
It's a good idea.
จากบทสนทนาตัวอย่างนะคะ ระหว่างแพทริกกับเอมม่า เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่า สำนวนที่ใช้ในการบอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นนั้นๆ มีสำนวนไม่มากเลยค่ะ สำนวนนั้นก็คือ No I disagree with you หมายถึง ไม่ค่ะ ดิฉันไม่เห็นด้วยกับคุณ หรือถ้าไม่เห็นด้วยกับบุคคลอื่นๆ เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนเป็นบุคคลอื่นๆได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่น No I disagree with her หมายถึง ไม่ค่ะ ดิฉันไม่เห็นด้วยกับหล่อน
นอกเหนือจากนี้นะคะ เราอาจจะใช้สำนวนดังต่อไปนี้ได้ค่ะ คือ No I disagree on this idea หมายถึง ไม่ค่ะ ดิฉันไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ค่ะ หรืออาจใช้สำนวนดังต่อไปนี้ได้เลยนะคะ คือ No I disagree about this case หมายถึง ไม่ค่ะ ดิฉันไม่เห็นด้วยกับกรณีนี้ค่ะ
การแสดงความคิดเห็นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ เพราะมันไม่มีหลักการที่ตายตัว ดังนั้นเพื่อนๆต้องระวังเรื่องการใช้สำนวนด้วยนะคะ ทางที่ดี พีชแนะนำว่าต้องฝึกซ้อมใช้สำนวนที่สุภาพบ่อยๆค่ะ เพราะเวลาที่เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นในทางปฏิเสธ จะได้ไม่มีผลกระทบต่อความรู้สึกมากนักนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ